อันนี้มะกรูดเพาะจากเมล็ดพันธุ์วันนี้จะเปลี่ยนกระถาง ใส่กระถางนี้ กระถางนี้น่าจะเบอร์สิบสองเนาะ จะเปลี่ยนกระถางให้มันโต อันนี้จะเอาไว้ กินที่บ้านเวลาทำกับข้าวเนาะ ใบใหญ่ๆอ่ะ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยนี่ใบใหญ่ดี ถุงดินเนี่ย เขาจะใส่ปุ๋ยมาแล้วเราไม่ต้องใส่ตอนแรก ปลูกไปสักเดือน ค่อยใส่ ให้มาใส่ปุ๋ยให้เขา ให้ต้นมะกรูด เขย่านิดนึง จะเอาดินเก่าออก แล้วก็จะเด็ดรากออกนิดนึง กระตุ้น กระตุ้นให้เขาแบบ งอกออกมาใหม่ จะออก แล้วก็ จะเอาลงปกติ รู้สึกว่าจะมี เจ้าถิ่นมาเยือนเนี่ย นี่เวลาเราปล่อยไว้เนี่ยมันกินหมดเลยนะเนี่ย มันกินใบเกลี้ยงเลยแหละ เอาออก มีน้องๆแม่บ้านบางท่านบอกว่ามะกรูดเขาชอบน้ำไหม มะกรูดนะไม่จำเป็นต้องรดให้แบบท่วมเหมือนผักบุ้งนะ ก็คืออาจจะสองสามวันรดก็ได้ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ก็เอาไว้ในบ้านเนาะ ไว้ในบ้านก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่อยให้ค่อยให้น้ำเขาก็ได้ ดูดินเป็นหลักเวลาให้น้ำพวกต้นกล้า ในกระถางนะ โอเค เดี๋ยวก็จะให้น้ำ ประมาณสักเดือนค่อยมาให้ปุ๋ยเขาจะปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำก็ได้ ถ้าขยันก็อาจจะ เอาน้ำอะไรนะปุ๋ยน้ำมาผสมน้ำรดก็ได้ ประเภทนมโยเกิร์ตที่เรากินกินเหลือใช่ไหมในก้นก้นกล่องนะ เราก็ผสมน้ำรดได้ ยิ่งงามด้วย ให้ดูต้นมะกรูดต้นนี้ ต้นนี้จะเอาใบแก่ๆออกให้หมด แล้วก็ตัดหนาม ก็ใช้เวลาประมาณน่าจะสามอาทิตย์ได้นี่งอกประมาณนี้ จริงๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเขาก็จะเริ่มแบบแทงเขาเลยอะไรแทงยอดออกมานิดนึงอะแต่ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะยาวแบบเนี้ย อันนี้เป็นมะกรูดอีกอีกพันหนึ่งอันนี้พันหนึ่ง